สวัสดีค่ะทุกคนอุ๋ม Pannitap Blog ค่ะวันนี้อยู่ด้วยกันนะคะกับอุ๋มและแบรนด์ APRICOT ค่ะ 3 ชิ้นนี้เลยนะคะที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะคือมาสก์ซิลิโคน 100% ซึ่งมีส่วนผสมเดียวเท่านั้นในมาสก์ตัวนี้ก็คือ hyaluronic acid
เขามีความพิเศษยังไงทำไมถึงต้องอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ
ก่อนอื่นก็คือบอกเลยว่าเขาเป็นมาสก์ที่ reuse ได้เนาะใช้ได้สูงสุดถึง 30 ครั้งนะคะ แล้วก็แบรนด์ APRICOT เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็ตอนนี้เข้ามาขายที่ไทยแล้ว เราก็ไปดูวิธีการใช้กันเลยดีกว่าค่ะค่ะก็กลับมาที่หน้าสดกันก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่เพิ่งล้างมานะ เน้นย้ำกันนิดนึงนะคะ ว่าก่อนที่เราจะมาสก์หน้าด้วยคุณ APRICOT เนี่ยขอให้เป็นหน้าที่สะอาด
ไม่ต้องลงสกินแคร์ไม่ต้องลงกันแดดอะไรมาก่อนเลยนะเป็นหน้าที่เพิ่งล้างมาได้ยิ่งดีนะคะ
ก็คือจะทำให้ประสิทธิภาพของมาสก์นั้นทำงานได้เต็มที่ค่ะ 3 ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่มีขายแล้วในประเทศไทยตอนนี้ คือ Fantastic Forehead อันนี้ก็ตามชื่อเลยคือไว้แปะหน้าผาก ตัวต่อมามี Myself and I นะคะ ตัวนี้จะเป็นแปะบริเวณใต้ตา และตัวสุดท้ายก็คือ I love your smile นะคะ ก็คือแปะช่วงร่องแก้มเนาะ คือบางทีเราอาจจะเวลานี้นะคะทำอย่างนี้เราอาจจะเห็นว่าเป็นร่องแก้มนะ งั้นเรามาแกะแต่ละชิ้นกันเลย เวลาเราแกะออกมานะคะ เขาจะเป็นห่อกระดาษแบบนี้ แล้วก็จะมีซอง อันนี้เป็นซองสำหรับเก็บผลิตภัณฑ์ตัวมาสก์ซิลิโคนนะคะ ก็คือเก็บซองนี้ไว้นะ ด้านในนะคะจะเป็นอย่างนี้ เราก็ใช้มือที่สะอาดนะคะ หยิบออกมา อันนี้คือตัวมาสก์ซิลิโคนสำหรับแปะหน้าผากนะคะ อย่างที่ผมบอกว่าเขาเป็น medical grade silicone นะคะ 100% เลย ซึ่งมีส่วนผสมของ hyaluronic เท่านั้น ส่วนผสมยิ่งน้อยเนาะ เรายิ่งมั่นใจได้ เพราะว่าตอนนี้ก็คืออยู่ในฐานะคนท้องนะคะ ตอนนี้ก็ 6 เดือนเต็มแล้ว แต่ก็ยังอยากดูแลตัวเองให้สวยอยู่ เราก็ดูแลตัวเองด้วยแผ่นมาสก์ hyaluronic 100% ตัวนี้จาก APRICOT นะคะ ที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ย เพราะเราสามารถ reuse เขาได้ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะเรา reuse เขาเนี่ยแล้วเขาสกปรกหรือเปล่านะ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ เราสามารถทำความสะอาดได้ด้วยการล้างเขานะคะ ด้วยน้ำและสบู่อ่อนๆ ปล่อยทิ้งไว้ให้เขาแห้งก่อน แล้วก็แปะกลับมาที่แผ่นพลาสติกแผ่นเดิม อย่าเพิ่งทิ้งแผ่นพลาสติกกับซองนะคะ ทุกคน ตัวนี้สำหรับอุ่มนะคะ อุ่มใช้วิธีทำความสะอาดโดยการฉีดแอลกอฮอล์นะ
เขาออกฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็วางไว้นะคะส่วนน้องถุงก็คือฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปได้เช่นกัน
แล้วเราก็ค่อยเก็บน้องตัวแผ่นมาร์คซิลิโคนเนี่ยแปะกลับลงไปใส่ซองไว้ใช้ได้สูงสุดถึง 30 ครั้งนะคะ แล้วก็แปะครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาอยู่กับเขาประมาณ 1 ชั่วโมง ซองที่ 2 นะคะ อันนี้คือ Me Myself and I ก็ไว้แปะช่วงใต้ตาได้เลยลอกออกมาแปะใต้ตากัน ประทับใจความหนึบของเขามากๆ คือปกติเนี่ย
แผ่นมาร์กจะไม่ต่อต้านแรงโน้มถ่วงของโลกขนาดนี้นะคะอันนี้ก็คือเราไม่ต้องนอนเราก็คือนั่งได้เลย
แล้วก็ไม่มีความน้ำหยดๆของตัว มาร์กใดๆแต่ว่า hyaluronic ในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยจะทำงานกับผิวของเรานะคะ ตัวที่ 3 นะคะก็คือ I love your smile ตัวนี้นะคะ แปะเข้าไปตรงช่วงร่องแก้มของเรา หรือใครมีปัญหาช่วงไหนก็เอาเขาไปแปะก็ได้นะคะ ตัวนี้นะก็คือเขาไม่มีการทดลองกับสัตว์เนาะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ cruelty free นะคะ แล้วก็เป็นวีแกนด้วยค่ะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวคือผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้แน่นอน อุ่มใช้มาตั้งแต่ท้องแรกๆเลยนะคะ จนตอนนี้เข้า 6 เดือนแล้วก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขาดไม่ได้จริงๆ อันนี้บอกทุกๆคนไว้เลยว่าเราใช้สิ่งนี้บ่อยมาก เพราะว่าเขาตอบโจทย์ในเรื่องของ 1 คือส่วนผสมน้อยมากนะคะ แล้วก็ 2 คืนความชุ่มชื้นให้กับผิวจริงๆ ตั้งแต่ท้องเนี่ยปัญหาอย่างเดียวที่อุ่มมีกับผิวเลยคือผิวแห้งจัดๆ คือผิวแห้งจนแบบเป็นริ้วรอยขึ้นมาเห็นเลยนะคะ เราใช้ครีมทุกวันแล้วก็ตามเราก็ยังมีปัญหาผิวแห้งอยู่เพราะฉะนั้นมาสก์เข้าไปค่ะ นอกจากเขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้ว ตัวนี้ยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวเราด้วย ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยจริงๆแต่อายุ 20 นิดๆขึ้นมาเนี่ยมันก็จะค่อยๆ สร้างน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะคะ ผิวเราก็คือแก่ขึ้นเรื่อยๆทุกวันเนาะก็อย่าปล่อยให้ aging ทำร้ายเรานะคะ เราก็จะต้องดูแลไว้ก่อน อีกอย่างคือช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็เพิ่มการหมุนเวียนของเลือดบริเวณตรงนี้ด้วยเฮ้ยมันเป็นแบบนวัตกรรมจริงๆนะคะ ซึ่ง APRICOT เนี่ยเขาได้จดสิทธิบัตรการทำนวัตกรรมนี้ไว้แล้วเนาะซึ่งผมก็ดีใจมากที่ผมได้ทดลองนะคะ ทุกคนค่ะก็หายไปอยู่กับน้องมาร์คมาน่าจะเกือบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ อุ๋มจะกลับมาถอดมาร์คให้ดูนะคะ วิธีการถอดก็คือเราก็จะดึงจับอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดึงเขาออกเลยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ใช้ก็จะยังไม่ไปซักล้างอะไรนะคะ เขาก็จะไม่มีอะไรติดอยู่อย่างนี้นะ เพราะว่าหน้าอุ๋มเป็นหน้าที่เพิ่งล้างมานะคะ เราก็จะแปะกลับไปที่เดิมของเขาเลยนะคะ
อย่างนี้นะ แล้วเราก็
นี่เราก็จะเก็บใส่ซองได้เลยนะคะ ช่วงบริเวณใต้ตานะคะ เวลาดึงทุกคนอาจจะกลัวว่าเวลาดึงเนี่ยตาเราอาจจะยู่ได้นะ เพราะนั้นดึงจับตาเราไว้นะคะ แล้วค่อยๆลอกออกมา เนื้อตรงใต้ตานะคะ จะดูเต็มขึ้นมาเลย จริงๆ อันนี้คือพิสูจน์ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ส่วนมากเวลาแปะเนี่ยก็คือแปะพร้อมกันไปเลยนะคะ ทั้ง 3 ชิ้นก็ดูแลครบทุกส่วน
เขาเป็นซองซิปล็อกนะ ก็คือรูดเก็บอย่างนี้จะได้ไม่มีฝุ่นเข้าไปนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้าย อันนี้แกะง่าย เรียบร้อยค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ตอนนี้นะคะ ช่องทางการสั่งซื้อราคานะคะ วิธีการซื้อทั้งหลายนะคะ อยู่ด้านล่างนี้แล้ว นี่นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าผิวช่วงนี้ฟูขึ้นมาเลย ก็ไปแล้วนะคะ วันนี้แล้วเจอกันครั้งหน้านะ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ